ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบูนะคะ เป็นเจ้าของเพจบูไดอารี่บันทึกนักขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็ทำการตลาดให้กับแบรนด์สินค้าในออนไลน์ อย่างเช่นแบรนด์ Hair One แบรนด์ Pizella แล้วก็ Swanee ค่ะ คือบูมองว่า Youpik อะเป็นของที่ค่อนข้างแปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองอะค่ะ คือตอนแรกที่บูได้ยินเนี่ยคือเจ้าเจ้าหน้าที่ Youpik เนี่ยก็ติดต่อเรามา แล้วก็มองว่ามันน่าจะเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองอะได้เข้ามาเรียนรู้อะไรที่ใหม่ๆบ้าง เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนั้นอะเราจะได้ทำมันหรือเปล่า เราก็เลยคิดว่าถ้ามันมีโอกาสอะเราก็ไปฟัง แล้วเราค่อยมาตัดสินใจอีกทีอะค่ะว่าเราจะทำมันไหม ซึ่งบูมองว่า Youpik อะเป็นโมเดลที่ค่อนข้างแปลกใหม่ตรงที่ว่าไหนๆเราก็ช้อปปิ้งอยู่แล้ว ทุกคนมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนี้ แทนที่คุณจะเสียเวลาขับรถออกไปห้าง แทนที่คุณจะจ่ายราคาเต็มอย่างเงี้ย แต่คุณมาซื้อที่ Youpik อะคุณได้ของเหมือนกันเลย แต่ว่าได้สินค้าในราคาที่เป็นส่วนลดหรือว่าได้เงินคืนเข้ากระเป๋าอะค่ะ ก็อย่างตอนแรกอะค่ะ ที่บูเริ่มต้นที่จะบอกเพื่อนๆบูหลายๆคนเนี่ยคือบูจะไปด้วยเหตุและผลมากกว่าการไปบอกว่าเฮ้ยเธอช้อปปิ้งที่เนี่ยมันได้เงินคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าไปอย่างนั้นนะมันก็จะแค่คนอยากได้เงินคืนแต่เขาไม่ได้อยากลองทำจริงจังอะไรอย่างเงี้ยบูก็อธิบายเหตุผลไปว่าคืออย่างที่บูได้อธิบายเบื้องต้นนะคะว่าการที่เราย้ายแพลตฟอร์มในการช้อปปิ้งที่คนเขาซื้อของอุปโภคบริโภคอยู่แล้วอะคือเราเปลี่ยนที่ซื้ออะแล้วเราก็จะได้รับเงินคืนหรือสามารถที่จะแนะนำต่อเพื่อนๆก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยก็มันเรียบง่ายมากๆเลยเราแค่บอกว่าเขาจะได้รับอะไรชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงจากการที่เขามาใช้ Youpik คือบูมองว่า Youpik ก็คือโอกาส คือโอกาสหนึ่งที่เราจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า คือตอนแรกบูก็ไม่ได้คิดว่าบูจะแบบด้วยความที่เราศึกษาข้อมูลยังไม่ไม่เข้าใจอะเราก็คิดว่าเราจะปฏิเสธไว้ก่อน แต่มันก็มีอีกใจหนึ่งที่เราเอ๊ะเนาะว่าแบบเฮ้ยเราจะทำมันดีหรือเปล่า เขาจะหลอกเราไหม เขาจะให้เราตังเราจริงไหม แต่บูแค่มองว่าบูไม่ได้ลงทุนอะไรกับ Youpik เลยนะตอนแรกที่บูสมัครใช้รหัสคำเชิญเข้าไปเนี่ยบูก็แค่ซื้อสินค้า วี ไอ พี หนึ่งชิ้น ซึ่งเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้วอะคือเราเราจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเป็นสมาชิกนะคะ แล้วเราก็ได้สินค้าที่เราอยากใช้ ซึ่งบูมองว่าพอเราสมัครสมาชิกตรงเนี้ยเราได้สินค้าตรงเนี้ยค่ะ มันมันทำให้เราได้รหัสคำเชิญมา มันเหมือนเป็นใบเบิกทาง อันนึงที่เราจะสามารถไปบอกต่อเพื่อนๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สนใจ Youpik เนี่ย ถ้าคุณแค่อยากจะเข้ามาช้อปปิ้งสินค้าแล้วได้ส่วนลดอะแล้วได้รับเงินคืนด้วยนะคะ ให้สมัครเป็น Youpiker นะคะที่ที่ซื้อสินค้าเริ่มต้นนะเลือกสินค้าที่คุณอยากได้ แล้วจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งมันราคาถูกกว่าตลาดทั่วไป แล้วที่สำคัญเนี่ยได้เงินคืนด้วยสำหรับคนที่แบบอยากจะเข้ามาลอง ทำตัว youpik ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำต่อเพื่อนๆน่ะ คือบูไม่ได้อยากให้แบบคิดอะไรมากอะแค่เราสมัครมาแล้วเราช้อปปิ้งเองได้เงินคืนเท่านี้บูคิดว่ากำไรแล้ว แต่ถ้ากำไรสองต่อเด้งที่สองคือคุณเนี่ยบอกต่อเพื่อนๆแล้วให้เพื่อนๆของคุณน่ะได้รับส่วนลดตรงนี้เหมือนกันนะคะ มันเป็นการบอกต่อที่แบบเหมือนเพื่อนเราก็ได้เราก็ได้อะค่ะ win-win กันทั้งคู่เลย คือชวนชวนกันมาประหยัดตังค์จากการที่เราช้อปปิ้งแบบเออสิบบาทยี่สิบบาทอะมันก็เป็นเงินเหมือนกัน ซึ่งถ้าเรามองว่าเป็นเงินออมอะเออมันก็คือการแบบเก็บเงิน หรือว่าให้ลองคิดเปรียบเทียบกันนิดนึงอะคือถ้าเราไปช้อปปิ้งที่อื่นเราไม่ได้เงินคืนนะ แต่ถ้าเรามาช้อปปิ้งที่ youpik อะเราได้เงินคืน